นี่นะฮะทำบุญแม่ก็พูดด้วยว่า
นี่ฟอร์ดปกรณ์
เห็นฟอร์ดไหม
เห็น
<laughs>
เขาเขียนซอง
แม่ภาคเลย
ช่วยงานกฐินของยาย ยายเป็นเจ้าภาพ ลูกหลานช่วยกัน ขาดเหลืออะไร <laughs> ว่ากันใหม่อีก อันนี้ปกรณ์เขาช่วยแล้ว 30,000
30,000ทำบุญกฐินนะครับ
ทำบุญกฐิน
สาธุเดี๋ยวอธิษฐานก่อน ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงปังปังทำมาค้าขายเฮงเฮงมีแต่เงินเข้าขอให้มีแต่คนรักมีแต่คนชอบทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง
ร่ำรวยร่ำรวย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สาธุ
ร่ำรวยร่ำร
30,000
วย
30,000 นะครับกฐิน
เงินไหลกองทองไหลมาเทวดาคุ้มครอง คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ไปไหนมีแต่คนรักคนหลง
7 8 9 30ไม่ขาดไม่เกิน สาธุเพราะว่าต้องช่วยยายเพราะว่าปีนี้ยายบอกว่าอยากไม่รู้ว่าจะแบบมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้อีกไหมก็เลยแบบ ช่วยให้คุณยายได้แบบ เป็นเจ้าภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมานะครับ สาธุ
สาธุ